อัปเดตข่าวบาดเจ็บของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ทีมกำลังมีลุ้นว่าช่วงพักทีมชาติเดือนตุลาคม จะช่วยให้ปัญหานักเตะเจ็บคลี่คลายลงบ้าง โดยเฉพาะโรดี้ที่บาดเจ็บไปนาน และดูเหมือนจะมีปัญหาใหม่เพิ่มเข้ามา แต่ก็มีข่าวดีจากเรยานเชอร์กี้ที่อาจกลับมาเร็วกว่ากำหนด ส่วนโอมามามุชและอับดุลโกเดอร์คูซานอฟก็ใกล้กลับมาแล้ว เริ่มจากโรดี้มิดฟิลด์ตัวหลักที่เพิ่งฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บเข่าหนักเมื่อฤดูกาลก่อน ทางกวาเดียโอล่ากำลังจัดการฟิตเนสของเขาแบบค่อยเป็นค่อยไป เพราะยังไม่พร้อมลงเต็ม เก้าสิบ นาทีติดต่อกันหลายนัด ล่าสุดเจ้าตัวสตาร์ตตัวจริงเจอโมนาโกกลางสัปดาห์ แล้วก็เจอเบรนท์ฟอร์ดวันอาทิตย์ แต่เล่นได้แค่ ยี่สิบสอง นาทีก็ต้องออกเพราะกล้ามเนื้อเดี้ยงอีกแล้ว กวาเดียโอล่าบอกว่าทุกคนสงสัยว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนโรดี้ออก ตอนนี้ก็คงเข้าใจกันแล้วล่ะ และยังต้องรอผลตรวจเพิ่มว่าจะพักนานแค่ไหน แต่ข่าวดีก็ยังพอมีกับเรยานเชอร์กี้ปีกฝรั่งเศสที่ย้ายมาด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์ เขาเพิ่งได้เดบิวต์ยิงหนึ่งประตูใน สอง นัด แต่เจ็บต้นขาจนกวาเดียโอล่าบอกว่าจะพัก สอง เดือน แต่เซอร์ไพรส์มาก เพราะล่าสุดเขาอยู่ในขอบสนามเจอเบรนท์ฟอร์ดแล้ว แม้ไม่ได้ลงเล่น แต่ก็ใกล้พร้อมกลับมาเต็มตัวหลังพักทีมชาติ น่าจะได้เห็นเจ้าตัวในเกมเหย้าเจอเอเวอร์ตันในนัดต่อไป ส่วนโอมามามุชกองหน้าที่เจ็บเอ็นเข่าตอนเล่นให้อียิปต์เจอบูกินาฟาโซเมื่อเดือนที่แล้ว เดิมทีกัวเดียโอลาบอกว่าจะกลับมาก่อนพักทีมชาติรอบหน้า แต่ตอนนี้กำหนดเวลานั้นเลยไปแล้ว ยังไม่ชัดว่าฟื้นช้าหรือมี setback เพิ่ม แต่คาดว่าจะเห็นในเกมเอเวอร์ตัน สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เช่นกัน สุดท้าย อับดูโกเดอร์คูซานอฟ เซนเตอร์แบ็กที่ถูกเปลี่ยนออกครึ่งแรกในเกมเสมออาร์เซนอล หนึ่งหนึ่ง กวาดิโอลาบอกว่าจะพลาด สาม นัดถัดไป การกลับมาของเขาก็ล่าช้าไปนิด แต่คาดว่าจะพร้อมหลังพักทีมชาติตุลาคม เหมือนกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆ โดยรวมแล้วซิตี้มีลุ้นได้นักเตะคืนหลายคนหลังพักทีมชาติ ซึ่งน่าจะช่วยให้ทีมแข็งแกร่งขึ้น โดยเฉพาะแนวรุกและแนวรับที่กำลังขาดแคลน แต่โรดี้นี่แหละที่น่ากังวลสุด ถ้ากลับมาไม่ทัน ทีมอาจต้องปรับแผนอีกยกใหญ่ ก็สารพันปัญหาที่เป๊ปต้องเจอในตอนนี้ ยังหาทีมที่ลงตัวไม่ได้ แต่อย่างน้อยก็ยังเกาะกลุ่มผู้นำอยู่ที่หัวตาราง และด้วยขุมกำลังที่มีก็ไม่ต้องกังวลเรื่องฟอร์มการเล่นมากนัก ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ